สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันศุกร์ที่ 15 พฤษภาคมครับ วันนี้พามาดูทุเรียนระยะประมาณ 70 วัน เป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองครับ ระยะ 70 วัน ต้นนี้มี 2 รุ่นครับ รุ่นแรกก็ประมาณ 70 วัน รุ่นหลังนี้ก็ประมาณ 40 วัน 40 วัน 50 วัน มันห่างประมาณสัก 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ ทุเรียนหมอนทอง รุ่นนี้น่าจะไม่ร่วงแล้วครับ หลังเกินระยะ 2 เดือนมาแล้ว จะไม่ร่วงถ้ามีการแตกยอด แต่รุ่นหลังนี้ถ้ามีการแตกยอดอาจจะร่วงได้ ต้นนี้เป็นต้นทุเรียนหมอนทองอายุประมาณ 12 ปี ให้ผลผลิตทุกปีครับ บางปีมาก บางปีก็น้อย หมอนทองรุ่นนี้คาดว่าจะเก็บผลผลิตได้ก็ประมาณสิ้นเดือนมิถุนาก็สิ้นเดือนหน้า ส่วนชุดหลังก็ประมาณมิถุนากรกฎาสิ้นเดือนกรกฎาคม หลังจากตัดแต่งผล ให้เหลือประมาณ 30 ลูก ก็ได้ผลผลิตที่สวยงามครับ ก็เป็น 5 พูเต็ม ซึ่งเป็นทุเรียนที่ลูกค้าต้องการ น้ำหนักผลก็ประมาณ 2 โลกว่าๆ เมื่อผลโตเต็มที่ ก็น่าจะประมาณนี้ครับ เป็นทุเรียนผลสวย ไม่ได้พ่นยาครับ เพราะว่ามันอยู่สูง จะมีเป็นรอยหนอนเจาะบ้าง ซึ่งระยะนี้อาจจะมีการเริ่มแตกใบอ่อน แทงยอดแตกใบอ่อน แต่น่าจะไม่ร่วงนะครับ ต้นนี้เป็นลูกที่ติดต้นเลยครับ เป็นกิ่งที่ติดต้น ซึ่งตอนแรกกะจะไม่ไว้ ซึ่งเราจะไม่ค่อยไว้กันฮะ ติดลำต้น ซึ่งเราจะไว้ประมาณกลางกลางกิ่ง แต่เนื่องจากกลางกลางกิ่งไม่มีลูกไม่มีดอก มีการตัดแต่งดอกออกไป แต่ว่าดอกมันร่วงหมด ก็เลยเหลือไว้ 1 ลูกสำหรับกิ่งนี้ ซึ่งกิ่งนี้น่าจะไว้ประมาณสัก 3 ลูกถึง 4 ลูก แต่เนื่องจากมันไม่ติดเลย ก็เลยไว้แค่ลูกเดียว มีให้ไว้แค่ลูกเดียว ส่วนกิ่งข้างบนนู้น เป็นช่อ 3 ลูก กิ่งนู้นมีประมาณ 5 ลูก ก็โอเคสำหรับกิ่ง เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 3 นิ้ว 3 นิ้วถึง 4 นิ้ว ก็ครับคลิปนี้มาอัปเดตทุเรียน ให้เพื่อนๆสมาชิกได้ชมกัน ก็รออีกไม่นานครับ ประมาณ เดือนครึ่ง จะเก็บผลผลิตแล้ว ก็คลิปนี้ขอขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ